จะขอให้ท่านว่าลองกำหนด ไอ้ที่ท่านค้างเบิกเนี่ยท่านจะกำหนดเบิกมันมีในห่วงระยะเวลาประมาณ2 เดือนถ้าเอาตามแผนนะครับ ก็คือเดือนพฤษภากับมิถุนา แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะเลทเข้าไปในเดือนกรกฎาคมต่างๆก็ได้แต่ในทางปฏิบัติเนี่ยสิ่งที่ผมพูดนี้เพราะว่าผมได้รับบัญชามาจาก ผู้บังคับบัญชาว่าเขาใช้ระบบ273 2แรกก็คือ การเตรียมความพร้อม7ก็คือการปฏิบัติเนี่ยพอปฏิบัติก็เบิกแต่3สุดท้ายก็คือตั้งแต่กรกฎาคมสิงหากันยาเนี่ยจะมีการติดตามงานการติดตามนี่บ่ได้หมายความว่าจะว่าไปติดตามท่าน มันก็เป็นระบบการติดตามของกรมซึ่งทางคณะผู้ตรวจจะลงมาแล้วตอนนี้แผนของผู้ตรวจออกมาแล้วนะครับ ก็เตรียมการที่จะ อันนี้ที่แจกสองอันนะครับหมายความแต่ละอำเภอแจกสองฉบับ แล้วก็ หลังจากที่ ตรงนี้จบแล้วนะครับก็คงจะเป็นกระบวนการที่จะ เข้าสู่ระบบของการ ห้องระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับที่สามระบบต้องเชื่อมสัมพันธ์กันซึ่งเป็นการฝึกนะครับจากเครื่องก็คือระบบ EGP GS แล้วก็ BPM ระบบ EGP นี่จะต้องขอทางอำเภอช่วยกับ BPM นะครับ แต่ระบบ GS เนี่ยทางจังหวัดจะเป็นคนรับนะครับแต่ว่าทั้ง3ระบบเนี่ย เขาได้ 51 จุดเศษน้อยครับเพราะฉะนั้นที่เขาตั้งค่าในระดับจังหวัดไว้ ว่า 52.75 ก็คือจะได้5เนี่ย ปรากฏว่าในระดับ5เนี่ยเขามาได้ พัฒนาการจังหวัดก็เลยได้ในระดับ 4 พอระดับ 4นี่หมู่เขาก็ต้องระดับ 4เหมือนกันหมดอ่ะ ทีนี้จากที่ประเมินผลการปฏิบัติราชการมาเนี่ยตัวที่ว่าที่2เนี่ย ก็เลยเป็นเหตุผลที่คณะกรรมการกลั่นกรองนะครับ ผลการประเมินที่ประชุมกับเมื่อวันที่20เดือนที่ผ่านมานะครับ ก็จะต้องขอปรับลด ไปตามส่วนนั่นนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้นักหนาสาหัสก็คือปรับลดไปตามสัดส่วนนะครับ โดยสรุป3ตอนเนี้ยเวลาเนี่ยที่เขากำลังนั่งอู้เนี่ยครับ มันน่าจะย่างเข้า 79.23 นะครับ แล้วก็ไตรมาสที่4เนี่ยกันยานี่ก็เป็น100นะครับ ทีนี้จากนั้นนโยบายของท่าน พนักงานจังหวัดท่านก็บอกว่าในช่วง3 เดือนหลังนี่ขอเป็นการเก็บตกอะไร แล้วก็เป็นงบบริหารงบที่เขาเบิกค่าเช่าบ้านค่าใช้สอยค่าน้ำมันเชื้อเพลิงค่าอย่างต่างๆนี่มันน่าจะ ไปกองอยู่ในช่วง3 เดือนสุดท้าย แต่ว่ามันอาจจะมีหลายโครงการ